ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารีวิว All New Isuzu mu-X รุ่น หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับเคลื่อน สอง ล้อ ถ้าเป็นเกรด Ultimate ก็คือตัวท็อปเลย แต่อันนี้เป็นท็อปของตัว หนึ่งจุดเก้า ระบบความปลอดภัยและฟีเจอร์ต่างๆ จะเป็นเกรด Ultimate เท่ากับตัว สามพัน ทั้งขับ สอง และขับ สี่ หลายคนจะตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเอา All New Isuzu mu-X รุ่น สามพัน Ultimate หรือ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ตัว สามพัน Ultimate เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และตัวนี้ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท ราคามันต่างกันอยู่แค่ สี่หมื่นห้าพัน ขยับไซส์เครื่องดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ไปเป็น สามพัน ก็จะมีเหตุผลไม่กี่เหตุผลนะครับในการตัดสินใจ อย่างแรกก็ยังมีครับคนที่มองว่า สี่หมื่นห้าพัน นี่ก็เยอะ แต่อีกมุมนึงลดราคาขนาดนี้บอกเลยว่าไม่เยอะ ยิ่งถ้าดาวเยอะแล้วนะครับ ดาวส่วนหนึ่งแล้วไปถัวผ่อนเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน นี่ก็แทบไม่เห็นใช่ไหมครับค่างวดที่เพิ่มขึ้นมาแต่ก็ยังมีคนมองว่าตั้ง สี่หมื่นห้าพัน เกือบครึ่งแสน เหตุผลที่สองก็เรื่องของความประหยัดน้ำมัน มันประหยัดกว่าก็จริงครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยขับปกติทั้งในเมืองนอกเมืองเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเดินทางไกลปั้นตัวเลขหน่อยเกินครับ เกิน สิบห้า ไปได้ถึง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่ตัว สามพัน ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่แถวๆ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แล้วน้ำมันดีเซลมันไม่ได้แพงไง ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะที่คนมองว่าเรื่องของความประหยัดเล็กน้อย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือภาษีป้ายหรือค่าธรรมเนียมขนส่งรายปี ตอนที่รถมันใหม่ๆเนี่ยห้าปีแรกตัว หนึ่งจุดเก้า จะจ่ายอยู่เกือบๆ สองพันห้าร้อย บาทต่อปี แต่ถ้าเป็นตัว สามพัน เกือบ เจ็ดพัน บาท แต่หลังจากนั้นปีที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด ไปก็จะลดหลั่นไปนะครับ มีส่วนลดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่มันยังใหม่ๆเนี่ยส่วนต่างก็อยู่ราวๆ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เรายังหาเงินกันไม่เก่ง สี่พันห้าร้อย ต่อปีเยอะไหมเออเหมือนเยอะนะแต่ทุกวันนี้รถพวกนี้เป็นยังไงครับ ค่าประกันชั้นหนึ่งต่อปีก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ เงิน สี่พันห้าร้อย มันก็ไม่ได้เยอะแต่ฟีลลิ่งในการขับคนละเรื่องเลย ตัว สามพัน แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ส่วนตัวนี้แรงไหมก็แรงนะ เพราะว่ารถจะขับสนุกหรือไม่อยู่ที่แรงบิด แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เอาไปเทียบกับตัว สามพัน ก็เหมือน เออ มันแรงต่างกันเยอะ แต่ถ้าเทียบกับรถสมัยก่อนนะครับ อันนี้คือก็แรงมากแล้ว คุยมาถึงตรงนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็ฟันธงให้ไม่ได้นะครับว่าอะไรดีกว่ากัน ว่าจะเอาตัว หนึ่งจุดเก้า หรือเอา สามพัน สำหรับเกรด Ultimate แต่ตัว Ultimate นี่คือสุดละของ All New Isuzu mu-X มีระบบความปลอดภัยอันล้ำสมัยโดยเฉพาะตัวกล้อง เอ ดี เอ เอ เอส กล้อง เอ ดี เอ เอส ก็คือกล้องสเตอริโอคู่นะตัวนี้ทำหน้าที่ สแกนรถทั้งถนน รวมถึงคนเดินถนนจักรยานมอเตอร์ไซค์และกล้อง เอ ดี เอ เอส ตัวนี้คุมระบบความปลอดภัยหลายตัวมาก ๆ โดยเฉพาะระบบ Adaptive Cruise Control หรือระบบปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามคันหน้าของ mu-x ตามคันหน้าจนรถหยุดนิ่ง ฉะนั้นในตัว mu-x จะไม่มีเรดาร์ข้างหน้าเหมือนรถรุ่นอื่น ๆ ใช้กล้องคู่ที่เป็นกล้องแบบฉลาดมาก ๆ คมชัด แล้วก็จำแนกวัตถุเป็น สาม มิติ มี Image Sensor ก็คือเซ็นเซอร์รับภาพที่ประมวลผล แล้วก็ตัดสินใจว่าอะไรเป็นอะไร และตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส ยังใช้ในระบบของ Lane Departure Warning จะทำหน้าที่จับเส้นแบ่งเลนและก็เส้นไหล่ทาง เวลาที่รถเบนออกจากช่องทางเดินรถจะมีเสียงร้องเตือน ตัวระบบเนี่ยเขา standby ทำงานตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ชอบการร้องเตือนเราเปิดปิดได้ และอีกระบบหนึ่งที่ทางกล้อง เอ ดี เอ เอส เข้าไปสนับสนุน และทำให้ All New Isuzu mu-X เป็นรถที่มีความปลอดภัยแถวหน้า ก็คือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือ เอ อี บี ตัวนี้กล้องจะทำงานตลอดเวลาเวลาที่รถวิ่งความเร็วต่ำนึกภาพเวลาเลี้ยวออกมา เจอคนกระโดดลงถนนตัดหน้า รถจะร้องเตือนและทำการเบรกให้เลยนะครับ เบรกฉุกเฉินเบรกอัตโนมัตินะมีประโยชน์มาก ๆ ในส่วนระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ไม่พูดถึงไม่ได้ มี Blind Spot Monitoring ก็คือระบบเตือนรถในมุมอับสายตา มีเรดาร์สองตัวอยู่กันชนท้ายนะฮะทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มี Recall Traffic Alert คือถ้ามีฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยซอฟต์แวร์ตัวไหนที่เขาจะใส่เข้ามาได้เนี่ยเขาเติมเลยทำให้มันเต็มระบบพอสมควรสำหรับ All New Isuzu mu-X ภายนอกรุ่น Ultimate รุ่น Elegant อะไรต่างๆ ก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะ แต่เราจะจ่ายเพิ่มอีก แปดหมื่นห้าพัน เพื่อมาเอารุ่น หนึ่งจุดเก้า Ultimate เพื่อเอาอะไร เพราะว่าตัว หนึ่งจุดเก้า Elegant เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จ่ายเพิ่ม แปดหมื่นห้าพัน สิ่งที่ได้ก็คือเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง รุ่น Ultimate เท่านั้นที่ได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ แปด ทิศทาง ฝั่งคนนั่งด้านหน้า สี่ ทิศทาง แล้วก็ยังมีพวกรีโมทสตาร์ทอีก เริ่มคุ้มขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ นอกจากระบบความปลอดภัยของรุ่น Ultimate แล้วยังมีอุปกรณ์เรียกว่าอำนวยความสะดวก พวกนี้ที่ยังแตกต่างอยู่ ภายในของรุ่น Ultimate ก็นั่งสบายครับ ดีไซน์เบาะนั่งจะเหมือนกันทุกรุ่น ส่วนวัสดุหุ้มเกือบทุกรุ่นนะครับจะเป็นหนังสีน้ำตาลยกเว้นตัวเริ่มต้นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวถูกสุดเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ฉะนั้นทุกรุ่นนะครับ Luxury Elegant Ultimate เนี่ยเบาะสีเดียวกันหมดก็รอหน่อยสำหรับคนที่อยากได้สีอื่น ภายในก็ล้ำสมัยเพราะว่าเป็น All New แล้ว โดยรวมอุปกรณ์ต่างๆ จะเหมือนตัวท็อปเครื่อง สามพัน เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกรด Ultimate ให้ดูที่เกรดของรถพวงมาลัย Multifunction มี Adaptive Cruise Control คุมทั้งหมดข้อมูลต่างๆ เยอะมากๆ แต่การแสดงผลเนี่ยมีจำกัด แต่คุณเข้าไปตั้งค่าได้ อยากจะโชว์อะไร โชว์นาฬิกา โชว์อุณหภูมิภายนอก หรือจะโชว์ว่าน้ำมันในถังเหลือวิ่งได้กี่กิโลเมตร หรือจะดูแบบเกจปกติก็ได้ ส่วนมาตรวัดก็จะเป็นแบบคลาสสิกก็มีรอบเครื่องแล้วก็มาตรวัดความเร็ว มี Paddle Shift ให้นะเอาไว้ใช้เวลาลงเขานะครับ shift เกียร์ลงมา หัวเกียร์เป็นดีไซน์ใหม่ เป็นแบบสั้นสไตล์สปอร์ตและมีตำแหน่งบอกเกียร์เนี่ยอยู่บนหัวเกียร์ทันสมัยมากๆ เวลากลางคืนเนี่ยแล้วมีไฟติดนี่มันเท่มาก มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวเบรกมือไฟฟ้านี่แหละนะครับ รวมถึง Auto Brake Hold ทำให้รถสามารถตามคันหน้าจนหยุดนิ่งในระบบ Adaptive Cruise Control ตรงไหนหุ้มหนังได้เขาก็หุ้มให้หมด ไม่ว่าจะเป็นข้างบนคอนโซล รวมถึงด้านข้างหัวเข่า แอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัติ แล้วก็แยกซ้ายขวา มีฮีตเตอร์ให้ในตัวแบบนี้น่าจะถูกใจเพราะว่าหลังๆเมืองไทยนี่หนาวเย็นเหมือนกัน จอตรงกลาง โอ้โห ขนาดที่ชายไทยใฝ่ฝันเลย ขนาด เก้า นิ้วนะฮะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay เอามือถือมาเสียบเนี่ย เล่นเพลงก็ได้ มีระบบนำทางมาให้ โอเคเลยนะฮะ ถ้ารุ่น Ultimate เขาจะมีช่องใส่ ดี วี ดี ด้วยอยู่ในกล่องด้านบน ความกว้างของห้องโดยสารผมลองวัดดูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เมตร เรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่กว้างมากๆ สำหรับ mu-x ก็สะดวกสบายทุกที่นั่ง เบาะข้างหน้าก็กว้างอยู่แล้ว ดีไซน์ก็ใหญ่โอบกระชับ เบาะแถว สอง มีดันหลังให้เล็กน้อย แล้วก็สามารถเอนได้ แต่ตัวรางเบาะเนี่ยจะเลื่อนไม่ได้นะครับ ไม่มีราง มันจะยึดอยู่กับที่พื้นห้องโดยสารเลยนะครับ ก็มั่นคงแน่นหนา แล้วเขาจัดวางตำแหน่งในเรื่องของ Headroom แล้วก็ Legroom ไว้กำลังดี มี Power Outlet นะฮะ ยู เอส บี port สำหรับจ่ายไฟ เบาะแถว สาม ก็นั่งสบาย ขึ้นลงไม่ยากนะเพราะว่าเขาจัดวางแถว สอง ไว้ให้แบบไม่งงแล้ว เพราะว่าแถว สอง เขาไม่ต้องขยับอะไร แถว สาม เนี่ยขึ้นไปผู้ใหญ่นั่งได้ไหม ไม่สะดวกครับ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนั่งหัวก็ติดขาก็ติด แต่ถ้าแถวแถว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงไปเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรถือว่าโอเค เอนเบาะได้แล้วก็นั่งสบายสำหรับเบาะแถว สาม แต่หนังหุ้มเบาะจะไม่เป็น Coolmax เหมือน สอง แถวหน้านะครับ มีแอร์หลังคาให้และความเย็นของแอร์ของ mu-x เนี่ยถือว่าสู้แดดเมืองไทยได้สบาย หน้าตาของตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate จะเหมือนตัว สามพัน Ultimate ทุกอย่าง โคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด มีโคมโปรเจคเตอร์เลนแบบ แอล อี ดี แบบ bi-beam ด้วยสูงต่ำในตัว ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี กระจังหน้าก็มีความหรูหราอยู่ในตัว ดีไซน์ออกมาดุดัน แต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่เรื่องของ Aerodynamic ไว้ด้วย ถ้ามาเห็นเนี่ยจะเห็นวิธีการจัดการกระแสอากาศจากกันชนด้านหน้า กระจังหน้าและฝากระโปรงหน้า ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี และจะเห็นมีเซ็นเซอร์กันระยะถึง สี่ จุดด้านหน้านะครับ หน้าหลังรวมกันนี่ แปด จุด การปัดน้ำฝนตอนนี้ซ่อนที่ฉีดล้างกระจกไว้ในก้านเลยนะครับ เวลาปัดเนี่ยกดน้ำออกไปด้วยจะเห็นว่าน้ำมันออกเล็กน้อย มันจะไม่กระจายเยอะเต็มไปหมด มันจะออกมานิดเดียวอยู่หน้าแผ่นยางปัดน้ำฝนแล้วก็เช็ดได้สะอาดได้กว้าง สีดำนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เห็นชุดแต่งหรูหราอะไรมากมายนะฮะ มันกลมกลืนไป ถ้าสีขาวเนี่ยจะชัดมากๆ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลายเหมือนดอกซากุระ แต่ก็มี movement นะครับ ไม่ใช่ลายที่เป็นก้านขึ้นมาตรงๆ สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วลายนี้ ยางติดรถ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เรียกได้ว่าโหดมากๆ ผมลองใช้งานดู เขาเติมลมยางมาจากโรงงาน สามสิบห้า พี เอส ไอ รู้สึกว่ามันกระด้าง พอผมลดเหลือ สามสิบสอง เฮ้ยโอเค ตัวแก้มยางก็ไม่ยุ้ยรูปทรงไม่เสีย ฉะนั้นลองบริหารจัดการดูนะครับสำหรับตัวล้อ ยี่สิบ เนี่ยทางโรงงานเซตลมมาตรฐานที่เขารู้ว่ารถเขาต้องกระจายน้ำหนักอย่างไร เซตไว้ที่ สามสิบ พี เอส ไอ แต่ผมเติม สามสิบสอง สำหรับยางเดิมติดรถแล้วก็เป็นยางใหม่อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าอนาคตยางมันเริ่มตายเริ่มแข็งค่อยลดลงไปเหลือ สามสิบ ก็ยังใช้ได้อยู่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น double wishbone ปีกนก สอง ชั้น ด้านหลังเป็น five link แบบ coil spring ก็เป็นปกติของ Isuzu อยู่แล้วนะฮะ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของทำรถออกมาได้นุ่มนวลแม้ว่าตัว shock absorber ทั้ง สี่ ต้นนะครับเป็นโช้คแก๊สก็จะทนทานตึงหน่อย แต่เขาจะใช้วิธีทำให้เบาะนั่งเนี่ยนุ่มแล้วก็ใช้หนังคุณภาพดี ฟองน้ำคุณภาพดีมันก็จะมาช่วย คือพอมาผสมกันแล้วมันจะออกมากลมกล่อมสำหรับคนที่เคยใช้รถ mu-X เนี่ยจะรู้ว่านั่งสบายนั่งนิ่ม โครงสร้างต่างๆ ก็ไม่ได้ต่างจากคู่แข่งหรือ เอส ยู วี แบบ Body on Frame ค่ายอื่นๆเลยนะแต่เขาสามารถจัดการได้บุชยางต่างๆ หรือแม้แต่ยางรองชัสซี ยางรองตัวถังพวกนี้ของเขาจะแบบว่าคุณภาพดี body ของ mu-X นี่ถือว่าเป็นรถที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ความยาวจากหน้าถึงหลัง สี่เมตรแปด ความกว้างเมตรแปดสิบเจ็ด ความสูงก็เมตรแปด น้ำหนักรถ สอง ตันกว่า แต่เขาสามารถจัดการรถของเขาเนี่ยให้ออกมานั่งสบายได้ ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากเลยคันหนึ่ง ระบบห้ามล้อด้านหน้าและด้านหลังเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน คือใน mu-X ใหม่เนี่ยจะใช้ระบบเบรกแล้วก็ปั๊ม เอ บี เอส ช่วยในส่วนของระบบช่วยขับเยอะมากๆ และการที่รถมีเบรกมือไฟฟ้ามี auto brake hold เสริมเข้ามา ก็ทำให้อัดระบบ Adaptive Cruise Control เข้ามาได้แบบเต็มระบบ เพราะว่าสามารถตามรถคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็เร่งแซงได้ พอระบบเบรกต่างๆ มันจัดเต็มแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้แล้วก็ตัวรถจะหยุดได้อย่าง smooth เวลาออกตัวก็จะเนียนครับนะเวลาเบรกอะไรต่างๆ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เวียนหัว ด้านท้ายของ mu-X ก็จะมีความโค้งมน แล้วผมเคยอธิบายไปแล้วลงรายละเอียดเลยว่าประตูท้ายของ mu-X ไม่ใช่โลหะแล้ว ทุกวันนี้เป็นเรซินคอมโพสิต คุณสมบัติของมันก็คือเหนียวทนทานขึ้นรูปได้สวยงาม แล้วก็สามารถซ่อมแซมได้ถ้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ตัดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเป็นสนิมของประตูท้ายจะไม่เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เหล็กแล้วนะมาเคาะดูได้นะฮะจะไม่เหมือนตัวไม่เหมือนตัว body นะครับตอนนี้ แล้วก็งานต่างๆเขาจะเหมือนงานพลาสติกเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเรซินคอมโพสิตนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ถ้าเรียกพลาสติกมันดูแบบดูถูกไปหน่อยนะ แล้วก็เบาะเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งพับได้ฟังก์ชันการใช้งานพับแล้วแบนราบจะวางของอะไรต่างๆ ถือว่า mu-X เขาทำดีอยู่แล้ว โดยรวม mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง ใครที่เล็งไว้นะฮะไม่ผิดหวัง ถามว่าจ่ายเพิ่มอีก สี่หมื่นห้าพัน กลับไป loop เดิมอีกแล้วนะครับเพื่อจะขยับไปตัว สามพัน ก็เขาใช้ หนึ่งจุดเก้า กันมาไปเที่ยวได้ทั่วประเทศ แล้วผมลองขับดูจริงๆผมชอบนะ ชอบเรื่องอะไรเรื่องความเงียบของห้องโดยสาร เงียบเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่าทำมาใหม่ตัว สามพัน ผมก็เคยบอกว่าเงียบในช่วงที่ปล่อยความเร็วคงที่นะครับเสียงห้องโดยสารเนี่ยอยู่ไม่เกิน หกสิบ เดซิเบลถือว่า รถ เอส ยู วี เกรดดีเลย แต่พอมาเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เวลาที่เราแตะคันเร่งลงไป take คันเร่งเพื่อเร่งแซง เสียงเครื่องยนต์มันเงียบ มันทุ้มแบบว่าเบาๆ แต่ถ้าเกิดแบบเร่งด่วนนะครับ take ลงไปก็ยังมีคำรามให้ได้ยิน แต่ก็ถือว่าเบากว่าเครื่อง สามพัน มากๆ แล้วถามว่าตัว สามพัน ดังกว่านี้เยอะไหมเยอะครับ แต่ สามพัน เขาก็โอเคแล้วนะ ถ้าเทียบกับยุคก่อน เสียงยังดังอยู่ แต่ก็คือไม่มีเสียงเคกแล้ว แต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคือเงียบคนละเรื่อง อันนี้คือเงียบนั่งสบาย ช่วงล่างทำมาได้ดีมาก ๆ แล้วก็การลดน้ำหนักของประตูท้ายจากเหล็กมาเป็นเรซินคอมโพสิตทำให้เวลาสาดเข้าไปในโค้งนะครับ ตัวรถนี่ไม่มีการโยนการย้วย แล้วก็ลดลมยางมาเหลือ สามสิบสอง พี เอส ไอ ถือว่าการขับขี่เนี่ย feeling ใกล้ ๆ เคียงพวกรถสไตล์อย่าง hondacrv เลย แต่อันนี้ก็ยังมีจังหวะที่ขึ้นลงเพราะว่าน้ำหนักมัน สอง ตันกว่า ถ้าเทียบกับรถ เอส ยู วี Body on Frame หรือ ppv ยุคเก่าเนี่ย mu-X ใหม่นี่ถือว่าช่วงล่างนั่งสบายมาก ๆ ครับ อยากให้ลองเลยล่ะ อย่าง Isuzu เนี่ยสามารถดับเครื่องที่เกียร์ว่างก็คือเกียร์ N ได้ ดับได้เลย ตัวเลขเกียร์เขาอยู่บนหัวเกียร์เหมือนรถยุโรปรุ่นก่อนๆ ทีนี้คุณไม่รู้ไงว่ามันเข้าตรงหรือเปล่า หนุ่มๆ สาวๆ หลายคนมากๆขับรถสองเท้านะครับ จริงๆ ก็ผิดนะสำหรับเกียร์อัตโนมัติคำถามที่ตามมาก็คือเวลาที่ต้องหยุดรถจากเกียร์ D ควรจะอยู่ที่เกียร์ว่าง N หรือข้ามไปที่เกียร์ P และเมื่อไม่มีรถขวางหน้าก็จะกลับไปที่ สามสิบ เหมือนเดิม มีการร้องเตือนถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแล้วก็เบรกฉุกเฉินด้วยนะครับ เบรกอัตโนมัติสำหรับ mu-X ตัวใหม่ เรื่องที่คนสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่ขับตามคันหน้า แล้วต้องขึ้นสะพานยูเทิร์นเป็นทางโค้ง สามารถใช้ Adaptive Cruise Control ได้หรือเปล่า